สวัสดีครับที่ปรึกษาคนเทสดีเพื่อการสร้างภาพอย่างยั่งยืนยินดีให้บริการครับ
สวัสดีค่ะ ทองกวาวนะคะ จะปรึกษานิดหน่อยอะค่ะ
ว่ามาครับ
พอดีว่าช่วงนี้อยากจะทำตัวเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยเล่นโซเชียล อยู่เงียบๆกับตัวเองแบบ slow life อะค่ะ
<laughs> feel หนีบวชกี่เดือนครับ
สองวันค่ะ
สองวันผมว่าตดจะไม่ทันหายเหม็นเลยนะครับคุณทองกวาวคนยังไม่ทันรู้หรอกครับว่าคุณหายไปการจะสร้างตัวตนให้เราเหมือนหายออกไปจากโซเชียลเนี่ยมันต้องลงทุนกับระยะเวลาที่ยาวนานกว่านี้หน่อยถึงจะเห็นผลนะครับ
ยังไงเหรอคะ
ก็ภาพลักษณ์ที่เราสร้างคือหนีหายออกจากสังคมที่น่าเบื่อหน่ายออกจากการยึดติดโพสต์รูปโพสต์สตอรี่หรือเสพคอมเมนต์ที่ไร้ประโยชน์โดยเฉพาะคอมเมนต์เพื่อนสาวที่ชอบอวยกันเองแบบปลอมๆใต้รูปที่เราโพสต์เนี่ยครับเขาเรียกรวมๆกันว่า social detox ครับผู้หญิงทำกันเยอะวิ่งเข้าสู่โลกออฟไลน์
อ่า
แต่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 เราไม่จำเป็นที่จะต้องหนีหายออกไปจริงๆก็ได้ครับเพียงแค่ปิดสถานะการใช้งานให้คนเห็นว่าเรายังออฟไลน์และไม่ได้แอบเล่นอยู่และไม่ลงสตอรี่เป็นเวลาหนึ่งเดือนขึ้นไปให้คนสงสัยหรือสังเกตว่าเราหายทั้งๆที่เรื่องจริงมึงยังนั่งถ่ายข่าวเมาส์ดราม่าดาราอยู่เลยอย่าเผลอไปกดไลค์โพสต์แล้วกันครับนี่คือกฎเหล็กนะ
เอ้าแล้วคนจะเชื่อเหรอคะว่าฉันจะ social detox
<laughs> อยากให้เชื่อกว่านี้ก็ต้องโพสต์นำร่องเลยครับว่าช่วงนี้ของงดเล่นโซเชียลไปสักพักนะคะอยากปิดพักเรื่องทางโลกถ้าเป็นไปได้ก็ตอแหลเพิ่มไปอีกนิดว่าจะขึ้นดอยขึ้นเขาไปพักผ่อนตามธรรมชาติใครแชทมาก็จะไม่เห็นเพราะไม่มีสัญญาณด่วนก็โทรได้อย่างเดียวเป็นช่วงๆเจอกันอีกทีเดือนหน้าค่ะ
ลดค่ะ ดูเป็นผู้หญิงรักธรรมชาติ รักรักความสงบ ไม่ยึดติด ไม่หยิบโทรศัพท์มาเล่นเป็นเดือนๆ
ทั้งที่ความจริงมึงขึ้นยังไม่ถึงดอยก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายวิวพร้อมใส่เพลงท่องเที่ยวลงโซเชียลแล้ว
เอ้า ไหนบอกลงไม่ได้ไงคะ
Close friend ไงครับคุณทองกวาว <laughs> การสร้างภาพจอมปลอมคุณทองกวาวจำไว้นะครับต้องมีเพื่อนที่สนิทจริงๆรับรู้ไว้ด้วยเพื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเราก็สามารถให้เพื่อนคนนี้เป็นหมากในกระดานของเราได้ครับ
ยังไงอะคะ
ผ่านไปครึ่งเดือนถ้าอยากให้คนคิดถึงคุณเล่นๆก็ให้เพื่อนคนนี้แหละครับโพสต์คิดถึงและแท็กคุณว่ารีบกลับมานะโลกนี้เราจะใจดีและอบกอดคุณอยู่จบภารกิจไปแบบเนียนๆครับแค่นี้คนก็คิดว่าคุณ social detox จริงๆแล้วทั้งๆที่ตัวเองนอนตีพุงไถดูหมูเด้งและเอฟลิปสติกเฉดใหม่อยู่บ้านครับ
สุดยอด ผู้ชายต้องมองว่าเราดูเป็นคนหนีโซเชียลไปเข้าป่า เด็ดดอกไม้วิ่งเล่นในสวน ปลูกผักสวนครัวแบบน่ารัก cute ๆ minimal
<laughs> ทั้งๆที่ขามึงเปื้อนโคลนก็รีบวิ่งไปล้างแล้ว
ขอบคุณนะคะ ช่วยได้เยอะมากจริงๆ ไว้เดี๋ยวมาปรึกษาใหม่นะคะ
<laughs> ยินดีมากๆเลยครับ